ได้มาเมื่อวาน
ตรงแถวต้นขานะตรงนี้นะครับที่เกิดการหักนะ
ใช่ค่ะ จ้ะ คงจะหักมาหลายวันแล้วอะพี่ว่านะ เหมือนโดนรถเหยียบไหมคะ
โดนกัดหรือเปล่า
คะ
โดนกัดหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันกับ ป้าที่ร้านค้าเหรอแกโทรมาให้พี่ช่วยไปเอา เจ็บเจ็บ ไม่ให้ความร่วมมือเลยอะเจ็บนะว่า
อืม อืมนี่ก็โดนกัดแหละครับใช่ครับโดนกัด
โดนกัดใช่ไหมคะ คงจะโดนหมาแน่เลยถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับ
น่าจะแมวแหละถ้าหมาน่าจะเละกว่านี้
เออเนาะถ้าเป็นหมามันคงขย้ำทีเดียวเนาะ
ครับ
เรียบร้อยเลยอาจจะเป็นแมวโตนะคะ
ครับ
เดี๋ยวลูกเทาๆพี่หมอกำลังช่วยหนูอยู่ลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก
ไอ้ตัวนี้ยิงแรงก็เลี้ยว
โอ้ใจเย็นๆใจเย็น
ที่บ้านพอจะมีกรงบ้างไหมอะครับหรือว่ายังไงอาจจะต้องให้อยู่จำกัดบริเวณนะหรือไม่งั้นต้องผ่าตัดเลยแต่ผ่าตัดถ้าเป็นไซส์นี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการวางยาสลบนะ
ๆค่ะ เอายังไงวะเนี่ย เอ้ย ผ่าตัดนี่เพื่อ
เพื่อจัดแนวกายกระดูกให้อยู่ในแนวเดิมครับ
จัดแนวกระดูกใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะที่ถามเยอะพี่ไม่มีความรู้ด้านนี้เลย
ครับ โอ้ไม่เป็นไรยินดีเลย
<laughs> พี่ไม่มีความรู้เลยอะค่ะก็เลยต้องถามคุณหมอจ้ะ
ยินดีเลย ยินดีครับไม่มีปัญหา ยินดีเลยจัดเพื่อจัดแนวกระดูกครับ
อืม อ๋อจัดกระดูกน้องใช่ไหมคะ
แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งอันนั้นผมที่ไม่แนะนำนะก็คือเรื่องของการตัดขา
อ๋อค่ะค่ะ
บางคนเขาจะเอาง่ายเนาะจริงๆผมเป็นหมอกระดูกครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือจะแนะนำให้ผ่ากระดูกมากกว่าแต่ตอนนี้ผมยังไม่ลงอุปกรณ์ผ่าตัดกระดูกแค่นั้นเองนะครับเมื่อก่อนตอนทำงานอยู่มอจะ
อ๋อ อ่าอ่า จ้าจ้าจ้า
เป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านกระดูกและก็ข้อต่อ
อ๋อโอ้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 เจ็บโอ้ยเอ็นดู อื
แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ไม่สามารถใส่เฝือกได้นะเดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวหมอไม่ใส่เฝือกให้
ม อ๋อ อ่าเข้าใจค่ะ เพราะแต่เหมือนคนอะนะถ้าแบบเออมันช่วงเดียวขาก็พอได้ใส่อะนะคะเพราะมันอยู่ช่วงสะโพกเนาะ
นะครับ อ่าได้ใช่ใช่ครับตำแหน่งตรงนี้ถ้าใส่เฝือกไปก็ไม่ได้หวังผลในเรื่องของการ
โอ้ ย จ้ะ มันมีการบวมเนาะ
เชื่อมกระดูก อ่าใช่
โอ้ทนหน่อยลูกพี่หมอกำลังช่วยอยู่
เข้มแข็งเข้มแข็ง
โอ้ย พี่ก็แบบ เห็นป้าใจโทรมาเมื่อวานนี่น้องแบบใจไม่ค่อยดีเลยกูแบบ โอ้
เข้มแข็ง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 
ลูกโอ้ แป๊บหนึ่งลูกเท่าเท่า เท่าเท่าๆลูก
ใส่คอลล่าดีกว่าใส่คอลล่า